อ่ะวันนี้ยังไงคุณกิ๊กครับ
นะครับ อ่ะเป็นช่วงเกมพันหน้าเอื้ออาทรแล้วเมื่อกี้เรามอบมอบเงินรางวัลให้กับมูลนิธิไปแล้ว
ถึงเวลาแล้ว เรียบร้อย
นะฮะอันนี้เป็นช่วงของเกมพันหน้าเอื้ออาทรเป็นคนมีความสามารถหรือว่ามาแข่งขันกันก็ได้วันนี้เป็นเรื่องของการแข่งขัน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะผู้ชนะได้ของรางวัลไป
เรื่องแข่ง อ๋อเลยฮะครับ
อ่า ผู้แพ้ไม่เป็นไร
ครับ เค เอฟ ซี มอบเงินรางวัลให้ สามพันบาท
ครับ
วันนี้เป็นไงครับคุณกิ๊กครับ
คือมีคนโทรศัพท์เข้ามาครับผม
ครับโทรมาหาคุณ
พี่หน่วยพี่หน่วย
พี่หน่วยหน่วยไหน
ครับ อำนวย
อ๋ออำนวยอำนวยไหนอ่ะ
ครับ
ชื่อหน่วยอำนวย
อำนวยนาคทอง
อ๋อครับ
ครับ จำได้ไหม
ทำไมไม่ได้ไม่ได้อำนวยหน้าทองทำไมฮะ
คุณอำนวยบอกพี่หน่วยเนี่ยเขาเคยมาแข่งเอ่อเอาหนังกระติกหนังกระติกยางวงยางวงเลยยางวงเลยว่ะเรียกยางวงเลยว่ะจะได้เข้าใจง่ายยางวงยิงดับเทียน
ยิงอ่าอ่า หนังอ่า อ๋อที่ตั้งเทียนไว้สิบอัน
อ่า ต้องแม่นต้องแม่น
แล้วก็เล็ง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 
ปั๊บดับเทียน นายเราต้องให้เอ่อเขาเรียกสิบเล่มดับเทียนให้ได้สิบเล่มภายในเวลาที่กำหนด
อำนวยนี่หมดเลยดิ
อำนวยได้เก้า
อ้าว
โอ้โห
ก็แพ้ดิ
ก็ไม่ได้รางวัลไง
อ้าวแล้ว
อำนวยบอกขอมาอีกทีทำไมนี่ซ้อมมาอย่างดีแล้ว
จัดให้เหรอ
อ่าทีนี้ผมเผอิญว่าโอเคอยากมาก็ได้เผอิญว่ามีอีเมลมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ก่อนหน้าอำนวย
ใช่ พี่เดี่ยวเขาเคยเป็นแชมป์มาก่อน
แชมป์อะไร
แชมป์เอายางวงยิงกระป๋อง
อ๋อ
ชนะชนะแชมป์เก่าของเราไป
แล้วอยากมา
อันนี้ไปเห็นมีการแข่งขันแบบยิงดับเทียนด้วยอยากจะ
มา เลยมามาท้า
ผมก็เลยจับมาปะกันเลยดีกว่าเอ
ชิงกันเลยอ่า โอเคดีมาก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 
อดีไหม อ่าวันนี้เป็นการแข่งขันนะฮะยิงเอายางวงเนี่ยยิงดับเทียนใครชนะได้ของรางวัลที่ขอไป
นะ
นะโอเคพบเลยครับคุณหน่วยและคุณเดี่ยวชา
นะ เจ้า
หน่วยไหนหน่วย
คนไหนบ้างคนไหนบ้างอำนวย
ไหนหน่วยนี่หน่วยนี่หน่วยนี่เดี่ยวครับผมหน้าตาเหมือนเป็นพี่น้องกันเออคนที่ยิงยางวงเก่งจะต้องหน้ารูปลักษณ์ต้องหน้าต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
หน่วย อันนี้เดียวอ่า หน้าเรียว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 
หน้าเรียวๆมีคนนั่งขัดสมาธิอยู่ในนี้ อ่าเป็นคนจังหวัดไหนคนอำนวย
เพชรบูรณ์ครับผม
คนเพชรบูรณ์คุณล่ะคุณเดี่ยว
เดียว
เมืองกาญครับ
คนเมืองกาญคนเมืองกาญคุณหน่วยโทรเข้ามา
เมืองการ
ครับผม
ใช่ไหมคุณหน่วยโทรเข้ามาทำไมถึงว่าคิดว่าอยากจะมาล้างตาวันนั้นมันเกิดเหตุอะไรขึ้นสิบเล่มใช่ไหมต้องทำได้แค่เก้าวันนั้น
ครับผม
นะมีการชิงแชมป์ไหมวันนั้นไม่นะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคนเดียวเลย
คนเดียวครับ
อ๋อคนเดียว
เวลาหนึ่งนาทีใช่ไหมรู้สึกว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นถึงทำไม่ได้
ครับผม ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้น
วันนี้ลดความตื่นเต้นลงได้ยัง
<laughs> ได้นิดหน่อยครับ
แต่วันนั้นไม่มีการแข่งขันนะวันนี้สู้กันนะ
นี่ไง
ครับผม
อ่าคือกติกาของเราง่ายๆอย่างนี้นะฮะถ้าหากว่าวันนี้นะมีเวลาให้หนึ่งนาทีเช่นเดียวกันถูกไหมหนึ่งนาทีเช่นเดียวกันถ้าเกิดทำได้หมดเลย
ครับ
ครบสิบเล่มใครทำเวลาน้อยกว่าเออผมจะจับเวลาด้วย
โอเค
ถ้าเกิดยิงครบสิบเล่มปั๊บนี่ทำได้สามสิบวิอันนี้ทำที่ยี่สิบเก้าวิคุณชนะ
ชนะไป
โอเคนะ
ครับผม
นะฮะอ่ะโอเค
โอเค
ของคุณ ยิงกระป๋อง
ครับผม
วันนั้นชนะแชมป์เราด้วยนะชนะคุณต๋องแต่ได้ไหมฮะต๋องนี่เป็นนักกายกรรมนะเก่งมากนะแต่ว่านี่ปราบ
เอาชนะ
มืออาชีพได้เออ และตอนนี้ทำไมถึงคิดว่าส่งอีเมลมาจะมายิงยางวงละ
ผมเห็นทางรายการครับ
เห็นเห็นเขาแข่งขันกัน
อ๋อทางรายการ
ครับผม
แล้วไปซ้อมไหม
ซ้อมครับ
อ่ะซ้อมด้วย
ซ้อม เห็นทางรายการแสดงว่าเห็นหน่วยสิ
เห็นครับ
อ่าเราดูวันนั้นคิดว่าหน่วยทำไม่ได้
อ่า
ครับผม
แล้วเราคิดว่า
ผมทำได้ครับ
อ้าว
อันนี้เหมือนหยามศักดิ์ศรีเขานะเหมือน
อ้าว อ้าว
แล้วแต่นะไปต่อยกันก็ได้นะพี่ก็ไม่ว่า
อ้าว อ้าวไม่เนี่ยเขาซ้อมมาเขามั่นใจเขาซ้อมมา
ว่าแล้วคุณซ้อมไหมคุณซ้อมไหม
ซ้อมครับ
บางทีอยู่ที่บ้านมันไม่เหมือนกันนะคุณ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
อยู่ที่บ้านใครจับเวลาให้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเราก็ลองของเราเอง
ยิงเอง
ก็ยิงผมไปเรื่อยเปื่อยครับ ยิงไปเรื่อยจนกว่าจะดับหมดครับ
แล้วมั่นใจไหมแล้วมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจ
แต่ที่มันมีเวลากำหนดนะนาทีหนึ่งอะ
ครับผม ครับผม
ถึงสิบเล่มไหม
ผมนาทีหนึ่งผมยิงได้ห้าสิบสี่วิครับสิบต้น
สิบเล่มห้าสิบสี่วิ
ห้าสี่วิ
ครับผม
โอ้โห
โอ้ยอันนี้เวลา
เรา มีการจับเวลาไหม
มีครับ
หนึ่งนาทีหมดไหมครบไหม
หมดครับ
หมดนะน้อยกว่าหนึ่งนาทีไหม
ไม่เกินห้าสิบวิครับ
ไม่
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่มีสักขีพยานอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะทำที่บ้านซุ่มยิงในห้องอยู่คนเดียว พูดได้วันนี้พูดอะไรก็พูดได้แต่วันนี้เดี๋ยวมาดูต่อหน้าพวกเราเลย
ครับ
ครับผม
โอเคไหมนะพูดถึงเรื่องยางครับ
ครับ ทำไมฮะ
ผมอยากจะบอกว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องยางวงเกี่ยวกับเรื่องยางต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเซียนเกี่ยวกับเรื่องยางเลย
รู้อ่ะ อ๋อเหรอฮะ
ผมรู้จักคนหนึ่ง
เหรอฮะใครฮะ
อ่าลุงฉุย
ลุงฉุย
ครับ
ลุงฉุยเรื่องยาง
ลุงลุงฉุยช่ำช้อย
ฉุยแช่มช้อย
ครับเป็นนามสกุลเขา
อ๋อครับครับคุยกับเขาเลย
ครับ พบลุงฉุยเลยครับ
นี่แหละครับลุงฉุย อายุมากขนาดนี้ยังทำสวนไหวเหรอครับเนี่ย พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮากับลุงฉุยกันต่อ แต่ช่วงนี้ไปจ่ายค่าหอกันก่อนครับ
กล่าวคำว่าสวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเกมพันหน้าจ่ายค่าหอวันนี้ก็มาอยู่ที่นี่ครับบ้านตะวันรังสิตนะครับผมห้องแรกนะครับเราจะต้องขึ้นไปนะครับผมเป็นห้องไหนก็แล้วแต่นะครับ สำหรับห้องแรกก็เป็นปั๊ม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  ห้าหนึ่งหกนะครับผม ขออนุญาตข้ามไปห้องต่อไป สี่ศูนย์หกครับ หกครับ เปิดทีวีอยู่มั้งไหมฮะ ไม่ได้เปิดนะครับผมขออนุญาตครับ ขออภัยครับผมนะฮะโอเคครับห้องต่อไปครับ สามศูนย์ห้า สวัสดีครับเกมพันหน้ามาเยี่ยมเยียน เปิดทีวีดูอยู่มั้งไหมขออนุญาต ขออนุญาตเฮ้ย เกมพันหน้าจริงนะครับ ห้องนี้โชคดีครับสามศูนย์ห้านะครับสำหรับบ้านตะวันรังสิตนะครับผมอย่างนี้ก็ต้องรับกันไปเลยนะครับผมชุด gift set จากผลิตภัณฑ์ตราเกษตรพร้อมด้วยเงินรางวัล สามพัน บาท ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้โชคดีอย่างนี้นะครับเปิดเกมพันหน้าก็เตรียมตัวครับได้ยินเสียงเคาะประตูเปิดประตูออกไปนะครับผมจะยืนรออยู่หน้าห้องคุณสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องครับที่เปิดประตูรับเราครับขอบคุณคุณผู้ชมคุณหนังครับที่ดูเราอยู่ขอบคุณครับ